อยากรู้ไหมครับว่าช่วงตลาดหมีแบบนี้วัยรุ่นชาวอเมริกันเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนอะไรกันนะครับ จากผลการสำรวจของ Bank of America นะครับเขาได้ทำการสำรวจคนเนี่ยที่อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง สี่สิบสอง ปีเนี่ยและมีสินทรัพย์มากกว่า สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยประมาณแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเท่านั้นเอง ที่เหลือเนี่ยเขาบริหารพอร์ตด้วยการไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับคนกลุ่มนี้มีความเชื่อมั่นในคริปโต ถึงแม้จะรู้ว่ามันมีความผันผวนนะครับ คนกลุ่มนี้ก็จะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับ อันดับ สอง ก็คืออสังหาริมทรัพย์หรือ real estate นั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับ อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น สินค้าแพงขึ้น ค่าแรงแพงขึ้น มันทำให้อสังหาริมทรัพย์ที่สร้างใหม่เนี่ยราคาสูงขึ้น แล้วมันก็ทำให้ ฐานของอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่รอบๆข้างเนี่ยมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็ส่งผลให้อสังหาริมทรัพย์นั้นราคาสูงขึ้นนั่นเอง นะครับ อันดับสามนะครับก็คือ private equity นะครับ private equity มันแปลว่าเเหมือนเป็นหุ้นแบบปิดไม่ได้ลงมาในตลาดหุ้นนะครับ เราไม่สามารถซื้อขายได้ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แต่จะเป็นหุ้นคล้ายๆกับเป็น พี พี นะครับหรือ private placement นะครับ หุ้นลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าขายให้กลุ่มเล็กๆนะครับที่คนรวยๆเขาคุยกัน ห้า คน สิบ คนอะไรพวกนี้ ซึ่งวัยรุ่นที่มั่งคั่งพวกนี้เขาจะถือครองไอ้ตัว private equity เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เฉลี่ยรู้สึกจะประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือแนวทางการทำเงินของวัยรุ่นที่มั่งคั่งชาวสหรัฐอเมริกานะครับ และถ้าสนใจพัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนนะครับ ก็อย่าลืมสมัครคอร์สนะครับของ Creative Rich คิดสร้างเงินนะครับ สามารถแอดไลน์เราได้ที่ แอทนะครับ เก้าเก้าเก้า อาร์ อี เอ็ม อี เอฟ นะครับผม ส่งสติ๊กเกอร์มานิดนึงนะครับ เดี๋ยวแอดมินเราจะตอบนะครับผม